ระหว่างตรวจแถวหัวหน้าครูฝึกสังเกตเห็นว่าทหารหญิงคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อเกราะกันกระสุนเขาถามว่าทำไมถึงไม่ใส่เสื้อเกราะทหารหญิงเธอบอกเธอใส่อยู่ครูฝึกหญิงเริ่มสงสัยจึงสั่งให้เธอถอดแจ็คเก็ตออกทันทีแม้จะลังเลแต่เธอก็ยอมถอดแจ็คเก็ตออกเผยให้เห็นว่าเธอสวมเสื้อเกราะจริงๆแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นกลับทำให้ตะลึงเพราะเธอเจาะช่องขนาดใหญ่2ช่องบริเวณหน้าอกทั้งทีมฝึกถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะหัวหน้าครูฝึกโกรธจัดตำหนิเธอเสียงดังว่าเสื้อเกราะมีไว้ปกป้องจุดสำคัญทหารหญิงคนนั้นยังดูเหมือนอยากโต้เถียงต่อทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้นเพื่อสั่งสอนเธอครูฝึกจึงสั่งให้มีการฝึกซ้อมฉุกเฉินทันทีทีมแรกๆทำภารกิจได้ดีแต่พอถึงรอบของทีมเธอกลับถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวและเธอเกือบถูกยิงแต่โชคดีที่เพื่อนร่วมทีมช่วยไว้ได้ทันหลังจบการฝึกครูฝึกเรียกทุกคนมาสรุปและให้คำแนะนำบรรยากาศเต็มไปด้วยความตรึงเครียดครูฝึกหญิงเดินมาบอกว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมเธอคงตุยไปแล้วไม่ต่ำกว่า10 ครั้งในวันนี้เพื่อคลายความตึงเครียดหัวหน้าครูฝึกบอกให้เฉพาะทีมของเธอต้องอยู่ฝึกซ้อมต่อเป็นพิเศษก่อนเดินจากไปคืนนั้นในห้องพักทหารหญิงยังไม่รู้จะทำอย่างไรกับเสื้อเกราะที่เธอเจาะรูไว้จากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็พูดเล่นว่าลองไปซื้อจานดาวเทียมหลายๆใบจากร้านอะไหล่มาติดดูเธอไม่ขำด้วยแต่บทสนทนาก็เปลี่ยนหัวข้อไปที่เจ้าหน้าที่หญิงกลายเป็นว่าครูฝึกจากหน่วยเสือบินแอบชอบครูฝึกหญิงมานานแต่ไม่กล้าบอกวันหนึ่งเขาเขียนจดหมายรักและฝากทหารคนหนึ่งไปส่งให้แต่ทหารคนนั้นดันถูกจับได้ขณะแอบดูห้องอาบน้ำหญิงและถูกครูฝึกหญิงรวบตัวได้ทันทีเธอโกรธมากและรีบตรงไปหาครูฝึกคนนั้นเพื่อเอาเรื่องแต่เขากลับเข้าใจผิดคิดว่าเธอมาหาเพราะจดหมายรักทั้งคู่จึงต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดกันอย่างยาวนานในขณะเดียวกันกลุ่มอาชญากรข้ามชาติได้โจมตีรถขนย้ายผู้ต้องหาและช่วยผู้ต้องหาคนสำคัญหลบหนีหน่วยเสือบินและหน่วยทหารหญิงถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ห่างไกลเพื่อสกัดการหลบหนีพวกเขาบุกฐานศัตรูอย่างรวดเร็วหัวหน้าศัตรูพยายามต่อต้านแต่ทีมก็ร่วมมือกันจับตัวไว้ได้อย่างง่ายดายระหว่างความวุ่นวายทหารศัตรูคนหนึ่งก็ยิงใส่ทหารหญิงและเพื่อนร่วมทีมของเธอแต่โชคดีที่กระสุนโดนเสื้อเกราะรุ่นใหม่ที่เธอเพิ่งปรับแต่งทำให้กระสุนกระเด็นออกไปภารกิจจึงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีดูเหมือนว่าเสื้อเกราะรุ่นใหม่ของเธอไม่ได้มีดีแค่ดูดีแต่มันใช้งานได้จริง